มีอะไรก็
มันคุยกันได้เรื่อง
อยากให้คุยกัน
ครับ
ถ้ามันแบบไม่ถูกใจอะไรก็คือคุยกันก่อนก็ได้อะไรเงี้ย
อืม โอเค
อยากได้แฟนคืน
อา
เราได้ยินเสียงว่าลงจากรถ แล้วแฟนผมก็พูดว่า อะไรพี่ผมไม่ได้ทำหรืออะไรไม่ได้ทำอะไรหรืออะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็เอาไปเลย
คนตกก็มองไม่เคยเห็นเหมือนว่าเป็นรูปร่างคนเห็นแต่ตีน
ไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรแบบนี้เลยเพราะว่ามัน แค่เรื่องแค่นี้น่าจะคุยกันได้ไม่ควรจะฆ่าหรือทำอะไรเขาขนาดนี้
รักซ้อนสั่งตาย ชนวนเหตุแก๊งทมิฬอุ้มฆ่าดีเจเตเต้ แม้จะเจอศพแล้ว แต่คนสั่งการและคนร่วมแก๊งอีก2คนยังหลบหนี จนตอนนี้ตำรวจตั้งค่าหัวนำจับ 100,000 บาท ย้อนเหตุอุ้มเหี้ยม ช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 13 พฤษภาคม ข้ามมาวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 นายวราพงศ์หรือดีเจเตเต้ อายุ 33 ปี รับงาน entertain เปิดเพลงในผับแห่งหนึ่งในตัวเมืองกาญจนบุรี วงจรปิดภายในผับ จับภาพดีเจเตเต้กับนักเที่ยวกำลังร่ำลากันหลังงานเลี้ยงเลิก จนเดินออกจากผับ ทุกอย่างดูปกติดี จากนั้นวงจรปิดในหมู่บ้านพฤกษาการ 5 จับภาพได้ช่วงเวลา 3:53 น.ของวันที่ 14 พฤษภาคม รถของดีเจเตเต้ขับเข้ามาจอดในหมู่บ้าน ต่อมามีรถเก๋งสวิฟต์สีดำขับตามมา แล้วขับเลยไปกลับรถ จากนั้นขับกลับมาจอดเทียบตรงรถดีเจเตเต้ซึ่งตอนนั้นเขาลงมายืนอยู่หลังรถของตัวเองพอดี ภาพเหตุการณ์ต่อจากนี้มองไม่เห็น เพราะไฟหน้าของรถเก๋งสวิฟต์สะท้อนใส่กล้องวงจรปิด แต่วงจรปิดอีกมุมหนึ่ง บันทึกเสียงสนทนาระหว่างบุคคลปริศนา และดีเจเตเต้เอาไว้ได้สั้นๆ ก่อนที่รถเก๋งสวิฟต์จะขับออกไป พร้อมกับที่ดีเจเตเต้หายตัวไป ดีเจเตเต้คุยกับใคร แล้วบุคคลปริศนาพาเขาไปที่ไหน คำถามนี้ได้คำตอบจากนางสาวเปรมยุดา แฟนของดีเจเตเต้ที่คบหากันมานานถึง 8 ปี เปรมยุดาเล่าว่าดีเจเตเต้คบหากับนางสาวน้ำสาวคนสนิทอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นภรรยาของนายมุ้ยพ่อค้ายารายใหญ่ในกาญจนบุรี ซึ่งคืนนั้นดีเจเตเต้ขับรถออกจากผับไปหานางสาวน้ำที่บ้าน เธอได้คุยกับนางสาวน้ำบอกว่าดีเจเตเต้โทรมาบอกจะเข้ามาหาระหว่างขับรถดีเจเตเต้บอกว่ารู้สึกเหมือนมีรถยนต์2 คันขับประกบ จากนั้นก็วางสายแล้วดีเจเตเต้ก็หายไป เจอแค่รถของเขาจอดอยู่ในหมู่บ้านใกล้กับบ้านของนางสาวน้ำ เปรมยุดาเชื่อทันทีว่าปัญหาโลก3ใบนี้คือชนวนเหตุให้ดีเจเตเต้อาจถูกอุ้ม ซึ่งเธอเคยขอร้องให้ดีเจเตเต้เลิกยุ่งเกี่ยวกับนางสาวน้ำดีเจเตเต้ก็บอกว่าไม่ยุ่งกันแล้วมีแค่เรื่องงานเท่านั้น
ขึ้นรถอะไรไปครับ
รถเก๋งดำ
รถขึ้นรถเก๋งสีดำ ส่วนไอ้กระบะอีกคันหนึ่งแค่ประกบมา
ใช่ค่ะ แล้วไอ้รถเก๋งนะก็เหมือนว่าบอกเหมือนแฟนหนู ลงมาแล้วเขาก็เหมือนเขาเห็นรถอะ เห็นรถมาจอดข้างหลังเขาก็เหมือนเดินถอยหลังไปแล้วเหมือนจะขึ้นรถหรือเปล่าไม่รู้
อ่า
แล้วได้ยินเสียงว่าลงจากรถ แล้วแฟนหนูก็พูดว่า อะไรพี่ผมไม่ได้ทำหรืออะไรไม่ได้ทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็เอาไปเลยก็กลัวเขาไม่ปลอดภัยอย่างเดียว
แล้วปกติเขาเคยมีปัญหาอะไรกับใครไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะเรื่องผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเขา ก็ได้ยินข่าวจากเพื่อนเขามาแล้วก็ทำงานกลางคืนด้วย
อืม
ก็น่าจะมี ส่วนเรื่องผู้หญิงมากกว่าเพราะว่าเรื่องอื่นเขาก็ไม่มีปัญหากับใคร อยากให้ เอาแฟนมา
อืม
คืน
ผ่านไป2 วันยังไม่มีใครรู้ชะตากรรมดีเจเตเต้ไม่มีใครติดต่อเขาได้แต่ที่ชัดแล้วคือดีเจเตเต้ถูกอุ้มแน่ๆวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นายวิเชียรพ่อของดีเจเตเต้ขับรถยาวกว่า 12 ชั่วโมงจากกาฬสินธุ์มาแจ้งความลูกชายถูกอุ้มหายที่กาญจนบุรี
พอดีแฟนเต้เต้แจ้งไปทางคุณแม่คุณแม่ก็แจ้งผมอีกต่อหนึ่ง ซึ่งการแจ้งความ ของลูกเนี่ยตอนประมาณสัก4 โมงเย็นเนาะ แต่ผมรู้ข่าวมันก็ตก3 ทุ่มแล้วอ่ะก็เลยได้ประสานจากคนที่รู้จัก ว่า ให้ช่วยตามให้หน่อย ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นผมก็เลยประสานมาทางแฟนเต้เต้ว่ามีรายละเอียดอะไรให้พ่อได้มั่ง ที่พ่อจะต้องรีบทำรีบอะไรเงี้ยเพราะเวลามัน เวลาชีวิตคนเนาะมันไม่สามารถที่จะรอได้แม้แต่วินาทีเดียวกังวลนี่ 100% อยู่แล้วครับเพราะว่าตราบใดที่ยังไม่เห็นเนี่ยมันก็คง กังวลแน่นอนนะครับ ก็เลย จะทำวิธีไหนมั่งที่จะให้ได้ลูกเจอลูกไวที่สุด
วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัย 2 คน คือนายสุทธาและนายธนเดชมาสอบปากคำ พร้อมเก็บ DNA ทั้งสองคนอย่างละเอียด ซึ่งนายธนเดชมีรอยคล้ายถูกกัดที่แขนขวา เจ้าหน้าที่ได้บันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้ว นายธนเดชมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัด นั่งก้มหน้าตลอดการสอบปากคำ ระหว่างที่ออกมาเข้าห้องน้ำ สื่อก็รุมถามว่ารู้เห็นเรื่องอุ้มดีเจเตเต้ด้วยหรือไม่ แต่นายธนเดชไม่ตอบอะไร และยังแสดงอาการฉุนเฉียว ยกแขนปัดกล้องนักข่าวอย่างแรง จนตำรวจต้องคุมตัวกลับเข้าไปสงบสติอารมณ์ในห้องสอบสวน ไม่ใช่แค่อุ้มหาย แต่ดีเจเตเต้ถูกอุ้มฆ่า วันที่ 18 พฤษภาคม 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเมืองกาญจนบุรีและลาดย่า พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พท.และอาสาสมัครมูลนิธิพิทักษ์การ เข้าตรวจสอบจุดที่ชาวบ้าน แจ้งว่าพบศพถูกซุกอยู่ในป่าลึก อาจเป็นดีเจเตเต้ที่หายตัวไป จุดเกิดเหตุต้องขับรถโฟร์วีลลุยเข้าไปกว่า 20 นาที และยังต้องเดินเท้าต่ออีก 5 นาที สภาพศพนอนตะแคง มีเชือกมัดมือไพล่หลัง มีรอยคล้ายกระสุน 2 นัดที่ศีรษะ และศพนี้คือดีเจเตเต้ที่หายตัวไปจริงๆ ชาวบ้านที่พบศพเล่าว่าเห็นตั้งแต่เมื่อ 3 วันก่อนแล้ว แต่เพราะตกใจไม่กล้าเข้าไปดู แต่เมื่อกลับมาบ้าน ภาพเท้าที่โผล่มาให้เห็นยังติดตาจนนอนไม่หลับ เลยชวนหลานให้พากันไปดูอีกครั้ง ก็พบว่าเป็นศพคนจริงๆ เสื้อผ้าคล้ายกับดีเจเตเต้ที่เป็นข่าว จึงรีบแจ้งตำรวจ
ครับ
วันนั้นฝนตก
ครับ
ฝนตกก็เดินมาเดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมามันลง ก็เห็น
อืม
ตีนแวบๆผมก็เลี้ยวไปทีนี้ก็ เดิน หาจุดไอ้ที่เราจำได้อะ
อืม
จำได้ทีนี้ก็ไม่ ไม่ได้ห้าใจ
ครับ
นึกว่าไม่ใช่ศพ เราก็ไปทีนี้มัน
อืม
พอล่านั้นก็เห็นข้าว
ครับ
ก็ออกทีนี้ก็ มา พาล้านมาดู
อืม
พาล้านมาก็ดุลบันดาล วนอยู่นั้น3 วันที่เจอแล้วฝนตกก็มองไม่เคยเห็นเหมือนว่าเป็นรูปร่างคนเห็นแต่ตีน
อืมลุงแล้วครับแล้วพอกลับบ้านไปลุงแบบไปนอนคิดบ้างไหมลุงสิ่งที่เจอ
ก็มอง ก็ เหมือนว่าดลบันดาลก็เห็นแต่ตีน
อ๋อเห็นแต่ภาพอย่างนี้อย่างเดียวเลย
นั่นแหละก็เห็นแต่ลุงก็ไป เล่าว่าคนที่นั้นฟังไม่กี่คนเนาะ
ครับ ครับ
ก็เหมือนว่าไม่เต็มร้อยเนี่ย
อื
ก็เหมือนว่า50
ม
50
ก็เลยมาดูอีกทีหนึ่ง
ไอ้เรา ก็เลยมาดูว่ามันฆ่า
แล้วตอนกลับไปฝันอะไรบ้างไหม
ไม่กวนก็เห็นแต่
ไม่เห็นไม่มีใครบอก
หลับตาก็
หลับตาเห็นแต่ตีนเขา
มัน เห็นแต่ตีน
ก็เลยคาใจ
คาใจทีนี้เห็นข้าวออกก็ ทีนี้ก็
ใช่แล้ว
พาล้านมาดู
เจ้าหน้าที่พถ.ตรวจสอบพื้นที่เก็บหลักฐานให้ได้มากที่สุด ส่วนศพดีเจเตเต้ก็ส่งให้สถาบันนิติเวชชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง นางสาวเปรมยุดาแฟนของดีเจเตเต้ยังช็อกไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลายมาถึงขั้นเอาชีวิตกันแบบนี้
วันที่เต้เต้หายตัวไปเนี่ยครับเราคิดสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำตั้งแต่แรกไหม
ไม่
ตัวน้ำเองอ่ะเขาเคยมาเจอพี่ไหมเคยเห็น
ก็เคยเจอกันบ้าง
ปกติเขาจ้างงานกันไปหลายครั้งไหมพี่
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ
แล้วเวลาที่สมมติเราบอกเราเตือนแล้วว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปอะไรกับน้ำอะไรเงี้ยคุณเต้เขาว่าไงบ้างพี่
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ยุ่งไม่ได้ อะไรกันไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรแบบนี้เลยเพราะว่ามัน
หรือยัง
แค่เรื่องแค่นี้น่าจะคุยกันได้ไม่ควรจะฆ่าหรือทำอะไรเขาขนาดนี้
ส่วนนายวิเชียรพ่อของดีเจเตเต้บอกว่าสิ่งที่ลูกโดนกระทำโหดร้ายมากฝากตำรวจช่วยติดตามคดีให้ด้วย
ตอนนี้ก็คง เดินไปอะไรล่ะเขาเรียกเอาศพกลับไปทำพิธีตามศาสนาแล้วล่ะ แล้วเรื่องคดีความก็คงให้เป็นหน้าที่ของไอ้ ทนายเข้าไป ว่าจะเดินแบบไหนจะทำยังไง
พฤติกรรมการก่อเหตุของคนร้ายแล้วเนี่ยจ่อยิงแบบนี้
โอ้โหดร้ายมากทำหน้าที่ให้ประชาชนเขาเชื่อถือว่าตำรวจ ไทยนี่ มีความสามารถพอที่จะให้ไว้วางใจได้
ขณะที่ความคืบหน้าทางคดีตำรวจได้จับกุมตัวนายธนเดชหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่มีรอยคล้ายถูกฟันกัดที่แขนและถูกออกหมายจับในคดีอุ้มฆ่าดีเจเตเต้ 4 วันหายกลายเป็นศพ คนบงการ คนลงมือยังหลบหนี วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ศาลจังหวัดกาญจนบุรีอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีก 4 ราย ได้แก่นายนพพิจิตร นายธราเทพ นายภัคณัทและนายณรงค์เดช พร้อมตั้งค่าหัว ล่าแก๊งทมิฬ 100,000 บาท วันที่ 18 มิถุนายน 2568 ตำรวจจับกุมตัวนายธราเทพ 1 ใน 4 ผู้ต้องหาที่หลบหนีได้แล้ว โดยได้รับการประสานจากทางพม่าที่กดดันตัวผู้กระทำผิด หลบหนีในพื้นที่ให้กลับประเทศ คดีนี้ยังไม่จบค่ะ เพราะยังมีผู้ต้องหาอีก 3 คนที่ยังหลบหนี ส่วนค่าหัว 100,000 บาทยังอยู่ ใครพบเบาะแสแจ้งได้ที่สภ.เมืองกาญจนบุรีค่ะ